รถ hatchback 5 ประตูสภาพสวยผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นค่ะ Nissan Tiida 1.8G เกียร์ออโต้ปี 2010 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า กุญแจบิดสตาร์ท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ กว้างสุดๆ ผ่อนแค่เดือนละ 4,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ภายในกว้างมากๆเลยนะคะ นั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ด้านหลังกว้างนะคะ ขนของได้เยอะเบาะพับได้สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี S I นำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ